Hello สวัสดีกับคุณผู้ชมด้วยนะครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Duckbar นะครับ ก่อนอื่นนะฮะ ผมขอฝากให้ไปกด follow IG แล้วก็กดไลค์ใน Facebook ด้วยนะครับผม ในวันนี้เราจะมาวาดรูปกันเหมือนเดิมนะฮะ รูปที่วาดวันนี้ก็จะเป็น ในธีมของ Blackpink อีกแล้วนะฮะ ก็จะ วาดรูปในธีมเพลงใหม่ของ Blackpink นะครับผม ซึ่งนั่นก็คือเพลง Ice Cream นะครับผม โดย member ที่ผมจะมาวาดวันนี้ก็คือ Jennie Blackpink นะครับผม ก็ ในลุคของ อะไรล่ะ <laughs> ลุคของสาวหวานๆ เรียกงี้ได้เปล่านะฮะ ก็จะเป็นผมสีชมพูนะฮะ ชุดสีชมพูนะฮะ สีชมพูไปหมดเลยนะครับผม เรียกได้ว่าน่ารักกันเลยทีเดียว จนต้องวาดแล้วแหละนะ ก็จัดสักหน่อยครับผม โดย ตอนนี้วาดถึงตรงตาแล้วนะครับผม ก็จะ วาดในแนวชิบิเหมือนเดิมนะครับผม โดยที่เราจะ ให้ Jennie กระพริบตาหนึ่งข้างนะครับผม ตามใน MV เลยนะ ก็ไม่รู้ว่าจะถูกใจคุณผู้ชมหรือเปล่านะฮะ ก็จะ ทำให้สุดฝีมือเลยนะครับผม ตอนนี้ วาด อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับผม ที่ผมวาด การ์ตูนที่นอนแบบเนี้ย <laughs> ซึ่งบอกได้เลยว่าตอนวาดโครงร่างอยู่นะครับผม ก็แก้หลายรอบเหมือนกันนะฮะ ผมนี่ฉีกกระดาษแบบว่าเป็นว่าเล่นเลยนะ ฉีกทิ้งฉีกทิ้งเลยอ่ะ กว่าจะวาดได้ ก็ฝึกไปเรื่อยๆนะฮะ จนมาเจอ จนวาดได้ประมาณนี้นะครับผม ก็ถือว่าโอเคแล้วแหละนะ แล้วก็ ทำการ เอามา draft นะครับผมว่าจะ work หรือเปล่านะฮะ ดูจากรูปคุณผู้ชมก็รู้แล้วแหละว่าเหมือนหรือไม่เหมือนนะฮะ <laughs> แต่ผมคิดว่ามีความ เหมือนอยู่ ประมาณหนึ่งนะ อาจจะไม่เหมือน 100% นะครับผม แต่ก็จะ วาด ให้มันออกแนวการ์ตูน แล้วก็ จะลงสีให้มันเหมือนตัวจริงนะครับผม ทรงผมก็จะประมาณนี้ นะฮะ มาถึงตรงที่ยากที่สุดสำหรับผมนะฮะ ก็คือการวาดมือนั่นเอง นะฮะ ผมนี่ บอกได้เลยว่าแก้เนี่ย แก้อยู่นั่นแหละ <laughs> แก้อยู่นานเหมือนกันนะฮะ กว่าจะได้มือที่โอเคมา แต่ก็รู้สึกว่ายังไม่สมบูรณ์แบบนะฮะ การวาดมือของผมนั้น มันช่างห่วยแตกเหลือเกิน นะฮะ ก็มาวาดถึงส่วนตัวแล้วนะครับผม ก็จะ ผมจะไม่วาดรูปดอกไม้บนเสื้อนะครับผม ก็เอาง่ายๆเลยก็คือขี้เกียจ นะฮะ ความขี้เกียจครอบงำผม จนได้นะครับผม ก็จะ วาดประมาณนี้นะฮะ ไหนบอกว่าจะวาดให้มัน เหมือน <laughs> แต่ก็ขี้เกียจวาดรายละเอียดนะฮะ เฮ้ย แต่ว่าการ์ตูนชิบินะฮะ ก็ไม่ควรเน้นรายละเอียดเยอะนะครับผม ก็จะเน้นแบบว่า จุดเด่นก็พอนะครับผม แต่ว่าดอกไม้ก็จุดเด่นนี่หว่า <laughs> ตายละ อ่ะ ต่อไปนะฮะ เป็นการลงสีนะครับผม ก็แน่นอนครับผม ผมสีชมพูนะฮะ ตอนนี้ผมได้มีการทดลองอะไรแปลกๆนะฮะ ก็คือ เราจะไม่ใช้บัตรแบบปกติแล้วนะฮะ ก็คือ จะลองใช้บัตรแบบว่า แบบนี้ครับผม นะฮะ ทดลองให้มันดูแบบว่าเป็น digital art หน่อยนะ เนี่ย ก็จะดู มันก็สวยไปอีกแบบนะครับผม นะ เอาไปใส่กับ ทรงผม เนี่ย ผมว่ามันโอเคเลยนะ ถึงแม้มันจะไม่สมบูรณ์แบบก็ตามนะฮะ แต่ก็ถือว่าได้ทดลองนะครับผม อ่ะ ต่อไปเรามาลงสีผิวนะฮะ สีผิวจริงๆผมอยากได้ออกให้มันเป็นแบบว่าสีชมพูหน่อยนะ แต่ว่า เดี๋ยวมันชมพูทั้งหมดมันก็จะดูแบบว่า เป็นโทนเดียวกันไปหมด มันก็จะดูแปลกๆนะฮะ ก็เลยใส่สีผิวประมาณนี้ นะฮะ ก็ยังไม่พ้นการทดลองแปลกๆนะครับผม ผมคิดว่า เนี่ย การใส่บัตรแบบนี้กับสีผิวมันดูไม่เข้ากันยังไงไม่รู้ นะฮะ มันดูแปลกๆไปเลยอะนะฮะ ผมก็เลย เปลี่ยนมาใช้บัตรแบบปกตินะฮะ โดยตรงเฉพาะสีผิวนะครับผม เนี่ย ถ้าเราลงตรงผมใช่ไหม มันก็ยังดูแบบว่าโอเคอะใช้ได้อยู่นะ แต่ว่าพอเรามาลงสีผิวปุ๊บ มันไม่โอเคนะฮะ ผมก็เลยเปลี่ยนมาใช้บัตรแบบปกตินะฮะ เนี่ย มีการเติมหน้าให้มันออกชมพูหน่อยนะ แต่หน้าน้อง หน้าน้อง <laughs> เข้มไปแล้ว นะฮะ ก็ค่อยๆแก้กันไป รูปนี้นี่บอกได้เลยว่าเป็นการลองผิดลองถูกกัน เยอะพอสมควรเลยนะฮะ ต้องขออภัยกับคุณผู้ชมด้วยนะฮะ ถ้ามันออกมาไม่ดีนะฮะ ยังไงก็พยายามวาดให้เต็มที่อยู่แล้ว ในทุกๆรูปนะครับผม ตอนนี้ ถึงขั้นตอนที่กำลังแต่งหน้าทาปากนะฮะ ไม่รู้ว่า จริงๆผมแต่งหน้าไม่เป็นหรอกนะ ก็อาศัยดูจากต้นแบบเอานะฮะ เนี่ยก็ใส่ นะใต้ตานะครับผม ก็เป็นการทดลองไปเรื่อยๆนะ มันก็ดูโอเคนะ ผมนี่ก็แต่งหน้าเก่งเหมือนกันนะเนี่ย ชมตัวเองอีกแล้วนะฮะ ต้องบอกกันเลยว่าผมเนี่ยเป็น ลืม ลงแสงอีกแล้ว <laughs> ตรงผิวหน้าตรง ช่วงเสื้อผ้าอะไรพวกนี้ผมไม่ได้ลงแสงอีกแล้ว นะฮะ ก็ถือว่าเป็นข้อผิดพลาดอย่างหนึ่งนะฮะ ก็ ชุดก็เป็นสีชมพูนะฮะ ไม่วาดลายดอกด้วยนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะฮะ เนี่ย ยังไม่พ้นการทดลองแปลกๆอีกแล้วนะฮะ แต่มันก็ดูสวยอีกแบบนะ มันดูแบบว่าสะดุดตา มันดูแบบเด่นๆขึ้นมาเลยอะ เนี่ย ประมาณนี้ นะครับผม โอเค ต่อไปก็เก็บรายละเอียดตรงเสื้อผ้านะฮะ ตรงกระโปรง นะ สีเอาให้เหมือนนะ ประมาณนี้ใส่ถุงเท้า แล้วก็ลืมวาดไอ้ตรง กำไลข้อเท้าหรือเปล่า ใช่ครับ ผมลืมวาด ตรงกำไลข้อเท้า ตอนแรกถ้าสังเกตดีๆจะลืมลงสีผิวเลยนะ โอเค เสร็จเรียบร้อย